ณ ปราสาทวิลลิงฮาม ท่านพ่อ ท่านอา ขอเสียมารยาทครับ
มีอะไรเหรอ วิลเฟรด ถ้าจำไม่ผิด ฉันให้นายไปงานปาร์ตี้แทนนี่
ผมมีเรื่องบางอย่าง อยากจะคุยด้วยครับ เอาสองคนนั้นเข้ามา
เดี๋ยวสิ ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
นี่มันเรื่องอะไร
เฮ้ย อย่ามาแตะต้องแซนด้านะ หลีกไป
นี่มัน
เฟรดิกประกาศยกเลิกการหมั้นกับเอเลนอริสในงานปาร์ตี้แล้วครับ
ว่าไงนะ เฟรดิก นี่เป็นเรื่องจริงเหรอ
ฟังผมก่อนครับ ท่านพ่อ การที่ยกเลิกการหมั้นหมายนั่น ก็เพราะความรักที่ผมมีให้ต่อซันด้าครับ
ใช่แล้ว ฉันและเฟรดิกเรารักกันไงล่ะ ว่าแต่ มงกุฎของฉันอยู่ไหน แล้วต่างหูสร้อยคอของฉันก็ด้วย ทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยไม่ทราบ
ผู้หญิงคนนี้สนใจแต่พวกอัญมณีเหรอเนี่ย
มงกุฎที่จะต้องมอบให้กับราชินีคนต่อไปงั้นเหรอ เฟรดิก ไม่มีคำพูดอะไร นอกจากเตรียมตัวรับโทษด้วยล่ะ
เฟรดิก นี่แกกำลังคิดอะไรอยู่ แกรู้ไหมว่าการที่จะได้มั่นหมายกับคุณหนูเอเลนอริสได้นั้น มันยากแค่ไหน ท่านอา บ้าจริง ถึงกับฟ้องท่านพ่อเลยเหรอ ท่านพี่ก็แค่รู้สึกอิจฉา ก็เลยอยากกำจัดข้า นั่นก็เพราะว่าข้ามีคุณสมบัติกว่า ใช่ไหมล่ะ ไอ้โง่เฮ้ย เอาเงียบทำไม ข้าพูดถูกก็เลยตอบโต้อะไรไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะ บัลลังก์ จะเป็นยังไงก็ช่าง สิ่งที่ข้า ต้องการ ฟาบาทวิลเฟรด นายเองเหรอ เกิดอะไรขึ้น ทางนั้น เริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้วสินะ ครับ เอเลน นอริส ถูกเนรเทศออกจากตระกูลดยุคแล้วครับ งั้นเหรอ ลาน่า ไม่ใช่ลูกสาวของดยุค อีกต่อไป เราเอง ก็คงจะ ไม่จำเป็น ต้องย้อมผมดำ อีกต่อไป แล้วสินะ